คนมื้อนี้เฮาสิมาไปเบิ่งที่เฮาดักหนูไว้จักถึกบ่ถึกไปกันเลย คนหายหน้าหายตาไปหลายปีหลายหลายนะนี่หนูบ่อึดแล่นปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ไปกันเลยนี่ได้ใช่ปะดักอยู่ข้างหน้าเลยไปสิได้หรือว่าบ่ได้โอ้ยหกไปเลยเฮ้ยเฮ้ยอิหยังวะหนูหรือกระรอกนี่นี่เขียวๆบ้านเอิ้นล่วงวะโอ้โอ้ยติดนี่ว่ะหนูหนูเรียบร้อยไปแล้วอีหนูอีหนูอืมตัวใหญ่เติบอือหือมักไข่หำหำตรงเลยปลดจั่งใดวะตายยังคือฮอกอีกอีกเดี๋ยวปลดก่อนปลดบ่ออกมาเบิ่งในหนูนี่โตใหญ่เติบเลยหนูทองขาวอื้อหือมักไข่หำมันหำตรงเอ้ยยังเข้าหน้าเข้าตาใยแมงมุมนี่นี่ตัวเกือบเกือบเท่ากับแขนแขนใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งโอ้ยปิ้งกินปิ้งคือสิแซ่บอยู่คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งที่เฮาดักหนูไว้ตักดางเดียวแต่ก็ได้ตัวหนึ่งแต่หนูประเทศไทยบ่อึดบ่อยากบ่คือหนูบ้านเฮาหนูบ้านเฮานี่หายากหาเย็นหนูที่พี่ใส่อันเดียวก็ได้อันเดียวคลิปนี้บ่มีหยังหลายบ๊ายบายเจอหนูตามเบิ่งดางที่สองว่าสิได้หรือบ่โอ้ย้อนแสงดังที่สอง ใส่ไว้ในต้นม่วง สิได้หรือบ่ได้ โอ้ย หนู หนูมันมากินมะม่วง เอา เรียบร้อยโต ติดแม่นทุกด่างเลย เออ นี่ โอ้ย งูสิง งูสิง แต่บ่เห็นย้อนแสง หนู หนู งูสิงกระโดดออกไปเลยมัน เดี๋ยวปลดก่อน นี่หนูขาวตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เติบ วันนี้ได้สองตัว คลิปหน้า คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ว่าสิหาล่าหยัง คลิปนี้บ๊ายบาย